นะฮะชั้นล่างชั้นบนนะครับสวัสดีครับ นะต้องขอให้ด้วยวันนี้เสียงอาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะฮะวันนี้ หลายคนอาจจะยังไม่รู้เรื่องแต่ว่าแม่บางท่านรู้เรื่องแล้วก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังกันเพราะว่าวันนี้ไอ้จ้อน อี พี สองมาด้วย เพราะว่าอะไรเพราะว่าป่วยไงก็เลยไม่อยากร้องเพลงเร็ว ขอบคุณครับ อะไรนะ มีเนื้อคู่แล้วใช่ไหมไหนไหนไหน ไหนไหน ไม่ได้ใส่ตุ้มหูอ่ะ ห้อยเหมือนกันนะโอเคห้อยเหมือนกันตุ้มหูใช่ไหมที่ห้อยโอเค โอเคโอเคอะไรนะอย่างอื่นก็อย่าพูดอย่างนั้น อ๋อเอาตังค์ถูกหวยซื้อทองหมดแล้วเหรอครับดีมากเลยครับ แหมไม่แบ่งสักหมื่นหนึ่งอะ ครับ ขอบคุณครับแม่ อ่าประเดิมเลย ครับขอบคุณครับ นะฮะ มาเดี๋ยวจะเท้าความแล้ว เดี๋ยวจ้อนลืมลืมเนื้อเรื่อง ขอบคุณครับ อ่าขอบคุณครับมามามา อ๋อมีทางเข้าทางเดียวโอเคมา สองสองสามท่านแล้วกันสองสามท่านนะ เดี๋ยวจะยาวเดี๋ยวจะยาวขอบคุณครับเดี๋ยวจะยาวเดี๋ยวจะยาว เดี๋ยวมันจะไม่สนุก ขอบคุณครับ อ่ะสองท่าน เท้าความก่อนไอ้ไอ้จ้อนเนี่ย มันทำงานใช่ไหมอกหักรักคุดว่าไปตอนสุดท้ายก็คือทำงานเป็นแรงใจหน้าจอหาแรงใจหน้าจออยู่ อ่ายังคงทำงานต่อไป จนคิดถึงไงก็คืออำนาจแห่งความคิดถึงเพลงเมื่อกี้อ่ายังคงอยู่คนเดียวยังไม่ได้กลับบ้านกลับช่องกลับไปไหนนะฮะ ทีนี้เสร็จปุ๊บก็วันนั้น นึกครื้นใจอยากจะแต่งเพลง ไปบอกไปบอกสาวที่เรากำลังรักอยู่ไงอ่าจะแต่งเพลง จะฝากเสียงเพลงผ่านพระจันทร์ไปแต่เผอิญแหงนมองท้องฟ้าเห็นเฮ้ยดวงจันทร์ไม่มี มาลูก สวัสดีชั้นบนด้วยนะครับ เดือนโด หมู่ดาวสกาวส วนเด่น ลมไม้ ลมเย็น แผ่วมาไม้ป่าสวาย นกเขาเคียงคู่ ขันคู่เห็นอยู่รำไร สวรรค์สุพรรณมากมายไม่ไกลจากความจำ คืนหนึ่ง ม่วงบานตระการย้อน คิดถึงจริงๆแอบอิงล้นตาคน งามคำรักรักพี่ ไม่มีไกลจากความจำฉันไหน ให้เธอไม่จำลืมคำที่บอกรักกัน รักเอ่ยรักไกล จากไปไกลสุดสายตา มันทรมานดวงใจจนเหลือลำใจ จะอยู่ ไหน ให้เธอลืมฉัน ลืมคืนที่เรา พบกัน ลืมวันที่ฉันสุขใจ เดือนดับ ลับลงฉันคงคอยเธอ คอยหา เพียงเธอ อยากเจอล้นเออดวงใจ จะร้ายก็ช่าง ไม่ช่างแม้เก็บเดชไทย ฉันรักรักเธอกว่าใคร ต้องตายถ้าไม่มีเธอ เดือนดับลับลงฉันคงคอยเธอ คอยหาเพียงเธอ อยากเจอล้นเธอดวงใจ จะร้ายก็ช่าง ไม่ช่างแม้เก็บ เน่ ฉันรักรักเธอกว่าใคร ต้องตายถ้าไม่มีเธอ ขอบคุณนะ อ่ะ ทีนี้เสร็จปุ๊บ จะลืมไหม ไป ทีนี้เสร็จปุ๊บนะฮะ พอรู้สึกว่าเฮ้ย ฉันสองใจเหลือเกิน ฉันรักผู้ชายสองคนในเวลาเดียวกัน ก็เลยจะต้องทิ้งอีกฝ่ายหนึ่ง ขอบคุณครับ แต่เผอิญฝ่ายที่ถูกทิ้งเนี่ยกลับกลายเป็นไอ้จ้อน ครับ ส่งข้อความมาหาบอกพี่จ้อน ความรักของเราเนี่ย มันถึงจุดสิ้นสุดแล้วล่ะ เราเดินทางกันมาถึงเท่านี้พอแล้วนะ เพราะงั้นเราสองคนก็คืนใจให้กันเถอะ ขอบคุณครับ มาสิโบ ได้ฟังฉันพูดบ้างไหม นะน้องโบ ขอบคุณครับแม่ม่วงม่วงอีกแล้วเหรอ หนูได้มะม่วงมาเจ็ดวันติดแล้วนะ ขอบคุณครับ ฮะ อ๋อซื้อแล้วไม่เอาไปบ้านเอามาให้หนู โอ้ยขอบคุณครับ นี่เมื่อคืนนี่หนุนมะม่วงนอนนะเนี่ย ล้นบ้านจ้ะ ขอบคุณครับ ไม่สบายอะสิ หายไวๆขอบคุณครับแม่จ้ะ ยังไงต่อล่ะ ขอบคุณครับ เห็นแมงม่วงแล้วรู้สึกไข้หายขึ้น ไข้หายเลยเป็นปลิดทิ้งเลยแม่จ๋าจับมือ อ่าหายไวๆจ้ะ อ่า นี่ แม่แม่จ้ะ รักมากเลยนะ แม่ นี่หนูฉีกไก่มายังไม่ได้ล้างมือเลยเนี่ย อะไรนะ อายุเท่ากับหลานเลยนะจ้ะ ก็เลยให้เรียกยายดีกว่า โอเค โอเค อยากจะเรียกพี่สาวไง พี่สาวแม่ ครับ อ่า ขอบคุณจ้ะแม่จ๋า อ่า อ๋อ ขอบคุณครับ ได้ครับ เป็นไข่ผำเนาะ ได้ครับ ถ้าเกิดเป็นดีครับ เป็นผอพึ่งเนาะ ถ้าหอหีบยุ่งเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอาแม่จ๋า เดี๋ยวไปนั่งฟังจ้อนต่อนะ จ้อนขออนุญาตรับตังค์ก่อน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีแขกไปใครมา มาใหม่ด้วยนะครับ มานั่งฟังร้องเพลงได้นะฮะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณจ้ะแม่ ขอบคุณครับ น่ารักแม่ก็น่ารัก อืม อะไรนะ อืม ขอบคุณครับ แม่น่ารักป่ะทำอะไรอิจฉาเขาเหรอ ขอบคุณครับ อุ้ยหมูเด้งให้หมูเด้งเลยเหรอแม่อืมไหนแม่เด้งสิ เอาไม่ได้ ปวดปวดหลังอีกทีนี้ ไม่ไหวแล้วเนาะ ขอบคุณครับแม่ อ่า อะไรนะให้ร้านเด้งเหมือนหมูเด้งแม่จ๋าให้เกียรติไข้กันด้วยขอบคุณครับให้ฟังเยอรมันแม่อ้อม เจพรพระเจ้าแม่ดินฝากมาให้นะขอบคุณครับ โอเคจ้าขอบคุณครับ โอเคนะไปต่อ ทีนี้